สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแลกผลใน Blox Fruits ครับเอาแล้วผมก็กดกระโดดเฉยเลยทุกคน ไม่รู้มันเหมือนมือมันไปโดนครับ ผมเผลอไปกดกระโดดครับทุกคน คืออันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้นะครับว่าทำไมผมถึงไปโดนได้ แต่ว่าผมก็อ่าแลกกับเขาแล้วเขามีผลโซกับผลสั่นสะเทือนนะครับ เอิมมันจะแลกกันได้ไหมครับ อ่า ผมก็อยากแลกกับเขา อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยมันอันนี้ด้วยว่ามันอะไรอ่ะ มันมันพูดไม่ถูกครับ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับ อืม จะมีอะไรเนี่ย อุ้ยมีผลพระด้วยครับทุกคน โอ้ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับทุกคน อันนี้ผมไม่รู้จริงๆเลยครับ เอ่อ อืม ทำอะไรดีครับทุกคน อันนี้ผมไม่รู้เลยงั้นมาเก็บกล่องแล้วกัน ผมคิดว่าผมจะไปสุ่มครับ ก็มีสุ่มหนึ่งของครับ จะได้ผลพระแน่นอนครับ จะได้ผลแน่นอนครับทุกคน สูตรของผมนะครับ นี่จะเป็นสูตรของผมนะครับ เอ่อ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลพระไหมครับ แต่ผมรับประกันนะครับ มันจะได้ผลพระแน่นอนครับทุกคน โอเค เอาเลย อืม เดี๋ยวผมขอลองกดไปก่อน อืม ได้ผลอะไร ไดมอนด์ อู้นึกว่าจะได้ผลพระอีกนะครับทุกคน แต่ว่ามันก็ดีครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีใครเอาไหม เพราะว่าปกติผลไดมอนด์หรือว่าผลเพชรเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีใครใช้เอ้ย มีคนอยากได้เหรอครับ คุณอยากได้ใช่ไหมครับ เออ ถ้าอยากได้นั้นผมก็จะกดวางให้คุณนะครับ เออ ผมจะกดวางนะครับ หนึ่ง สอง สาม วาง จะวางให้ครับ ผมไม่วางครับ ผมไม่วาง ผมไม่วางครับ ผมไม่วาง อ่าผมให้คุณไปแล้วนะครับ อ่าผมมาแลกของกับเขาได้ไหม อันนี้ อืม เออ อู้ คนเดิมนี่นา อู้ นี่ก็โหลดช้าจัง คนเดิมครับ อันนี้ผมมาแลกกับคนเดิม แล้วเขาก็ โอ้ย แล้วเขาก็กระโดดอีกแล้วครับ อู้ อะไรวะ ก็ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะมาทำอะไรรอชมกันเลยค่ะ